สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง วัน พี Time จะมารีวิวฟิกเกอร์ One Piece ซึ่งตัวนี้ ก็ใช้เวลาในการสั่ง pre-order ค่อนข้างนานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไร มาดูขนาดกล่องก่อน ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สุดยอด ตัวนี้ ก็ขออธิบายก่อนตัวนี้เป็น franky ซึ่ง จากในภาพ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นภาพไว้ให้ดูแบบแบบข้างหลังนี้นะครับ มันจะเป็นรุ่น วันพีซที่ครบ เล่มที่หนึ่งร้อย นะครับ ก็จากร้าน Anime Model Shop นะครับ ใครสนใจก็ ไปสั่งซื้อได้ เขาก็จะรับ pre-order เป็น งานโดยตรงจากญี่ปุ่นเลยครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้ม แล้วก็ขนาดก็ประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็เบ็ดเสร็จตัวนี้รวมค่าส่งทุกอย่างแล้วก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาท สมมุติถ้าเรา ไปสุ่ม ใบละ สามร้อยแปดสิบ สิบใบก็ สามพัน ซึ่ง อาจจะไม่ได้ตัวนี้มาอาจจะได้ตัวอื่น หรืออาจจะโชคดีได้มาเลยก็ แล้วแต่ดวงคนนะครับ แต่ก็อันนี้ก็คือตัดสินใจ คิดว่าน่าจะคุ้มแล้วสำหรับการสั่ง pre-order มา นะครับ ก็มีเป็นฐาน แล้วก็เป็นเหมือนดาบนะครับ อันนี้ มีการห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ ตัว ค่อนข้างใหญ่ ประมาณนี้ ก็เหมือนจะ ต่อมาแล้วนะครับ ลองต่อดู น่าจะอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ เรียบร้อย franky นี่ ประมาณนี้ครับ ก็ เป็น รุ่น One Piece อ่า Volume หนึ่งร้อย สวยครับ very good โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าคราวหน้าจะเป็น ฟิกเกอร์อะไร หรือว่า จะพาไปดู ฟิกเกอร์โมเดลที่ไหน ก็ติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม